สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตายแล้ว
ฮะ
อยากยืนใกล้ๆแบบนี้ไหมคะ
นี่ไงนี่ไงนะฮะครับผม
ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องเชิญสาวแซ่บอีกคนหนึ่งมาด้วย
ครับ ครับผม
นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยคุณตุ้ยให้เกียรติมาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ฮะ ไก่ย่างจิ้มแจ่ว CP ครับ ซึ่งก็จริงๆ ช่วงนี้เป็นช่วง Road Show จริงๆ คราวที่แล้วก็ไปเดอะมอลล์บางแคมาแล้ว มารอบนี้มาเซ็นทรัลปิ่นเกล้ากันเลยทีเดียวครับ
ค่ะ ค่ะก็ให้แฟนๆแถวนี้ได้ยลโฉมกันด้วย
มาเขาเรียกอะไร มาหยิบยื่นความอร่อยให้นะฮะ
อ๋อค่ะ
ซึ่งก็ไก่ย่างจิ้มแจ่ว CP เป็นสินค้าตัวใหม่ของ CP ที่เพิ่งออกมาแล้วก็ได้ผมเป็นพรีเซนเตอร์ให้ครับผม
ค่ะ พูดถึงในเรื่องของพรีเซนเตอร์คุณตุ้ยรู้สึกยังไงบ้างกับการได้เป็นพรีเซนเตอร์ของไก่ย่างจิ้มแจ่ว
หน้าอินเตอร์อย่างผมคงจะไปพวกไก่ฝรั่งอะไรไม่ได้ฮะ
ไก่ เทริยากิอะไรก็ไม่ได้ใช่ไหม
ครับผมคงไม่ได้ฮะผมคงต้องมาไก่จิ้มแจ่วเท่านั้นฮะก็เลยออกมาในรูปแบบ น้ำจิ้มแจ่วที่ค่อนข้างจะจัดจ้านฮะและที่สำคัญคือพอเวลาคุณเอาไปเวฟปุ๊บกลิ่นมันจะหอมมาก
ค่ะ ยั่วยวนเลยทีเดียว
แน่นอนฮะแต่ผมกำลังจะสมน้ำหน้า MC คนไม่มีไมค์วะ <laughs> อดพูดนะฮะซึ่งก็
ดีใจแล้วน่ะ
ถ้าเกิด <laughs> ซึ่งถ้าเกิดได้อบไปปุ๊บแล้วก็จะได้กลิ่น หอมถึงความเขาเรียกอะไรว่ามันย่างมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ย่างถ่านด้วย
ใช่ครับผมใช่
น้ำจิ้มก็เด็ดด้วยพูดถึงในเรื่องของโฆษณากันบ้าง
ทั้งหมดมี2ตัวด้วยกันฮะ
ค่ะ
ซึ่งก็ถ่ายทำไปเสร็จได้พักใหญ่แล้วหลังจากที่เปิดตัวมาฮะก็
ค่ะ
เป็นการถ่ายทำที่ค่อนข้างจะทุลักทุเลหน่อยเพราะว่า
เป็นยังไงเล่าให้ฟัง
ผมตีกลองไม่เป็นฮะเรื่องของเรื่องนะฮะ
โอ๊ยแต่ว่าเนียนมากนะในโฆษณาเนียนมาก
ใช่ไหม ใช่ไหมทุกสิ่งจัดให้ได้นะฮะก็เลยเป็นเรื่องราวการตีกลองและไก่กระเด้งเข้าปากเพราะมันช่างอร่อยเหลือเกินอะไรอย่างนี้นะฮะกับอีกตัวนึงก็เป็นเรื่องราวของอิงกับแฟนคลับครับที่จะมากินการ์ดกันซื้อไก่มาให้กินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ อ๋อพูดถึงโฆษณาได้ดูหรือยังเจ้าตัวได้ดูหรือยังอ๋อดูแล้ว
ดูไหม ผมได้ดูแล้วแต่พักหลังนี้ไม่ค่อยได้ดูแล้วเพราะว่าไม่ได้เปิดทีวีนะฮะ
ค่ะอ่ะตอนนี้ใครอยากดูโฆษณาคุณตุ้ยไหมคะเอาขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย1 2 3โอ้โห
ขอบคุณครับผมเรากรีดเองก็ได้คุณอย่าพยายามให้เขากรีดหรือถามให้เขาตอบสิครับเดี๋ยวถามว่าอยากดูไหมเขาบอกไม่อยากดูอย่างเงี้ย
ต้องอยากดูสิ
งานงอกเลยนะฮะเปิดให้ดูเถอะพี่นะฮะ
อ่ะ โอเคไปชมกันเลยค่ะ
เป็นจอทัชสกรีนหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่
นะฮะ
เดี๋ยวเราสักครู่เอามาแล้ว โอ้โห
จะแซ่บทั้งทีปกติได้ไง
โอ้โห ทำได้ยังไง
ฮา ผมฮาทุกครั้งที่ได้ดูเอง
ไม่เหมือนใครไก่ย่างจิ้มแจ่ว CP รักคนแซ่บ
เดี๋ยว นี่โอ้
เดี๋ยวขออีกรอบขออีกรอบ
คือดูการถ่ายทำตัวอาจจะดูเหมือนง่ายนะฮะ
จะแซ่บทั้งทีปกติได้ไง
แต่เอาจริงๆนี่ ยากมากนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
จัดจ้านถึงใจหอมกรุ่นไม่เหมือนใครไก่ย่างจิ้มแจ่ว CP
อันนี้คือตัวแรกฮะ
รักคนแซ่บ
นี่
ค่ะ
นะฮะ
ให้ดูตัวเดียวพอ
อันนี้ฮะผมขอบอกว่าผมนั่งอยู่หน้ากองเนี่ยฮะแต่ด้วยความที่มันใช้เอฟเฟกต์ใช้อะไรไม่ได้เลยเขาต้องให้มือดีมาโยนไก่เข้าปากผมฮะ
ค่ะ แล้วก็
จริงๆนี่เรื่องจริงเลยคือโยนไก่เข้าปากผมอย่างนี้เลยนะฮะซึ่งก็
ค่ะ
ไก่เข้าเบ้าตาประมาณ 2-3 ที
แล้ว
<laughs> อันนี้เรื่องจริง
รวมแล้วทั้งหมดกี่เทคในการกว่าจะเอาปากรับได้
สรุปวันนั้นผมกินไปเป็นฟาร์มฮะไก่ฮะวันนั้นเยอะมากนะฮะวันนั้นถ่ายหนึ่งวันเต็มๆฮะครับผม
ค่ะ ค่ะก็สนุกสนานกันไป
ก็ออกมาอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
ค่ะก็ใช้ได้นะ
นี่เป็นไงใช่ไหม
เลิศไปเลยค่ะ
นะฮะ ยังไม่หมดมีอีกไม่ใช่เหรอครับ
มีอีกแต่ว่าให้ดูตัวเดียว
อ้าว
ให้ดูตัวเดียวใช่ไหมคะ
เหรอฮะ
ให้ดูตัวเดียวเพราะว่าวันนี้เราเน้นมากๆสำหรับไก่ย่างพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วได้ข่าวว่าวันนี้คุณตุ้ยจะมาโชว์ฝีมือด้วย
นะอ๋อโอเคฮะ นะฮะ ฮะ แน่นอนครับวันนี้ผมมานอกจากมาร้องเพลงแล้วผมยังมีเสน่ห์ปลาจวะด้วยนี่
ไปจังหวะเลยทีเดียว
นะฮะผมทำกับข้าวเป็นด้วยนะจะขอบอกนะฮะ
ค่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปโชว์ฝีมือกันช่วงนี้ไหนๆคุณตุ้ยก็อยู่หน้าตู้แช่แล้ว
ฮะ
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่านอกเหนือจากในเรื่องของไก่ย่างพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วที่คุณตุ้ยเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเนี่ย
ครับ
นี่หน้าตาเป็น
ตกลงเขาจะไม่พูดอะไรจริงๆใช่ไหมฮะ
คะ ไม่พูดจริงๆค่ะ อย่าพูดไม่เอาคุณฟ้าเดี๋ยวให้คุณตุ้ยถือนิดนึงโชว์เลยนะคะ
นี่ นั่นแหละฮะอันนี้คือเป็นแบบแพ็กเกจใหญ่
ใช่
จริงๆจริงๆจะมีเป็นแพ็คเล็ก
เฮ้ยมีใหญ่กว่านี่ไงถุงนี้ใหญ่กว่าใหญ่ไหม
มีใหญ่กว่าอีกป่ะ จะบ้าหรือไงครับผมใครจะกินอะไรขนาดนี้มาเป็นตัว
อันนี้ใหญ่กว่า
นะฮะอันนี้คือเป็นแพ็คใหญ่แต่จริงๆจะมีแพ็คเล็กด้วย
ค่ะ
เขาเรียกแบบมินิมินิเอาแบบว่าพออิ่มแต่อันนี้กินแบบอิ่มเลย
ใช่
นะฮะอันนี้ก็เป็นตัวล่าสุดที่เพิ่งออกมานะฮะ
ค่ะ ก็หน้าตาน่าทานมากๆนอกจากนี้นะคะก็ยังมีตัวอื่นอย่างเช่นไก่อบบาร์บีคิวหรือจะเป็นไก่ห่อสาหร่าย
ใช่ ใช่ ใช่
นักเก็ตไก่ทอดคาราเกะ
นั่นแหละฮะ
ปีกไก่เม็กซิกันไก่จอโอเยอะมาก
โอ้เยอะเยอะเยอะครับ CP เขาจัดมาให้เยอะมาก
ค่ะ ใช่ก็ฝากกันไว้แล้วก็ที่สำคัญวันนี้นะคะอย่างที่บอกไปแล้วว่าใครอยากถ่ายรูปคู่กับคุณตุ้ย
อือฮึ
นะซื้อไก่ย่างพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่ว250 บาทขึ้นไปได้ถ่ายรูปคู่แน่นอน
เท่านั้น เท่านั้นฮะ
ใช่
ครับผมเขาถามอันนี้คือถามกันแล้วใช่ไหมว่าเขาอยากถ่าย
ก็ต้องรีบนิดนึง ใช่อยากถ่ายโอ้เยอะอยู่นะเยอะอยู่แต่ว่าเกิดว่าถ้าใครที่ซื้อช้าหมดก็อดถ่ายไง
โอเค นี่ไงนะฮะถ้าอดถ่ายเราก็สมน้ำหน้าฮะ
ค่ะ
ล้อเล่น
ค่ะ